กระทงใบตองแบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยก็จะมาชวนทำกระทงใบตองแบบง่ายๆกันค่ะ ก็จะเริ่มจากฐานกระทงกันก่อนเลยนะคะ ฐานกระทงนะคะก็จะเป็นต้นกล้วยเนาะ ต้นกล้วยนะคะแม่นวยจะตัดความสูงนะคะอยู่ที่สามเซนติเมตรค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะอยู่ที่สิบสองเซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็ห่อมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นใบตองค่ะ ตะปูเข็ม กรรไกร แม็ก ไม้บรรทัด แล้วก็ดอกไม้นะคะ วันนี้แม่นวยจะใช้เป็นดอกพุดนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมาเริ่มจากใบตองก่อนเลยเนาะ ใบตองนะคะแม่นวยจะใช้เนาะความกว้างนะคะอยู่ที่แปดเซนติเมตรค่ะ วัดนะคะอยู่ที่แปดเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ ฉีกใบตองเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมาพับเป็นกลีบกระทงกันเนาะ ตรงนี้นะคะแม่นวยจะใช้เป็นริมริมใบนะคะ ตรงช่วงนี้เนาะ พับลงมาก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ จับหนีบไว้ทางซ้ายมือเนาะ แล้วแต่นะคะ ทางไหนที่เราถนัดเราก็จับฝั่งนั้นก็ได้ ทีนี้นะคะ ฝั่งทางขวานะคะ ตรงเนี้ย จะกดเข้าไปด้านในค่ะ กดเข้าไปด้านในนะคะ ให้เขาอยู่ระหว่างกึ่งกลางอ่ะ กดเข้าไปแบบนี้เนาะ อ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จับกดเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะ กดเข้าไปด้านในเลย ให้เขาชนกันนะคะ ตรงช่วงกลางตรงนี้ ให้เขาชนกันนะคะ แบบนี้เนาะ หรือถ้าไม่ชนก็ได้เนาะ เหลือประมาณนิดหน่อยก็ได้นะคะ เขาจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ให้ชนกันให้ก็ถึงให้นิ้วเราสองนิ้วเนี่ย ชนกันนะคะ เราจะเริ่มจากพับจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะ หรือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวแม่นวยจะพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง พอพลิกกลับด้านมาได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะวางดอกพุดลงไปค่ะ จะวางระหว่างตรงกลางนะคะ ตรงนี้เนาะ พอได้อย่างนี้ อ่ะ กดไว้ก่อน แล้วทีนี้นะคะ ทางขวาพับเข้ามาค่ะ ให้ทับก้านพุดเนาะ แบบนี้นะคะ พับมาเลย อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็พับเข้ามาค่ะ ทางซ้ายมือเนาะ พับเข้ามา ให้กระทับกันในลักษณะนี้นะคะ ตรงกลางเนาะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วจับไว้นะคะ จับให้กระชับเนาะ เดี๋ยวเขาจะเด้งออก ต่อมานะคะ อีกหนึ่งดอกวางทับลงไปค่ะ อ่ะ จับทางซ้ายก่อนก็ได้ ทางขวาก่อนก็ได้นะคะ อันนี้แม่นวยจะจับทางขวาก่อนเนาะ เอาที่เราถนัดนะคะ ซ้ายทับขวา เสร็จแล้วนะคะ แม็กค่ะ แล้วจะแม็กทั้งด้านหน้าด้านหลังก็ได้นะคะ เขาจะได้อยู่เนาะ เสร็จแล้วตัดนะคะ ตัดออก ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะใช้ เจ็ดถึงแปดเซนติเมตรนะคะ ความกว้างเนาะ แล้วก็พับลงมาค่ะ กดด้านข้างนะคะ เข้ามาเนาะ ซ้ายขวากดให้ชนกันนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วพลิกกลับอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้นะ แล้วก็เอาดอกพุดนะคะ วาง ลงระหว่างกลาง แบบนี้ค่ะ ขวา ซ้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็น ดึง ขวา ทับซ้าย ซ้ายทับขวา ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วแม็กค่ะ แล้วก็ตัดออกนะคะ พอพับได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปติดกับฐานกระทงกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เก็บไว้ก่อน นี่ ตะปูเข็ม อืม พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาติดกับฐานกระทงเนาะ จะวางนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปักลงไปเลย วางให้เขาทับกันนิดนึงประมาณนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งรอบ เดี๋ยวต่อรอบสองเลยค่ะ รอบสองนะคะ ก็จะใช้เป็นกลีบในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ให้วางทับให้สับหว่างกัน จะสับหว่างกันในลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ติดกลีบกระทงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมาปักธูปนะคะ ธูปนะคะก็จะมีสามดอกนะคะ แล้วก็เทียนมีหนึ่งแท่งค่ะ ปักลงไประหว่างกึ่งกลางเนาะ แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงใบตองแบบง่ายๆนะคะ